กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับวันนี้นะฮะมิคกี้ RPM Auto Detailing นะครับก็มาไลฟ์สด อีกเช่นเคยนะครับกับ รายงานความคืบหน้าของงานต่างๆของแต่ละวันนะครับวันนี้นะอีกหนึ่งงานเลยทีเดียวครับสำหรับรถที่นำมาเคลือบแก้ววันนี้เป็นคิวของรถ Toyota CHR นะฮะคันนี้เป็นสีเทานะฮะแล้วก็คันนี้เป็นคิว การเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกโปรนะครับใช้เวลาในการทำอยู่ที่ประมาณ2วันนะภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารล้อแม็กตัวสีผิวเนี่ยจะทำการเคลือบทั้งหมด2รอบวันนี้เป็นเพียงรอบแรกนะครับหลังจากการเคลือบแก้วเสร็จเนี่ยเราก็จะนำมาอบอินฟราเรดอย่างนี้ที่ท่านเห็นนะครับตรงนี้มีความร้อนนะฮะอุ่นๆเลยทีเดียวในห้องนี้นะฮะเพื่อให้น้ำยาเคลือบแก้วของเราเนี่ยนะฮะ เซ็ตตัวและแข็งตัวกับตัวผิวรถได้ดีที่สุดนะครับในการเคลือบแก้วแต่ละคันนะผมจะพยายามอบให้ได้ทั้งหมดประมาณ2รอบนะครับพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับอย่างรอบนี้เป็นรอบก่อนที่เราจะกลับบ้านนะอบเพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยได้อยู่นานที่สุดนะครับเพื่อให้น้ำยาเนี่ยอย่างที่บอกเบอร์แรกเนี่ย แข็งที่สุดกับ รถทุกๆคันนะครับ นี่เราพามาดูกันรอบคันก่อนนะสำหรับคันนี้นะฮะ keyword หรือว่าความยากของรถคันนี้คือหลังคานะฮะ หลังคานี้เป็นหลังคาแบบ ใส่แก้วเลยทีเดียวนะครับสี เป็นดำปีอย่างนี้นะจะบอกว่าดูแลยากมากนะ ถามว่าเคลือบแก้วแล้วนะครับช่วยดูแลได้ 100% หรือไม่นะฮะผมตอบได้ว่าน้ำยาของเราสามารถดูแลให้รถท่านได้เพียง 50% นะฮะอีก 50% เนี่ยเป็นการดูแลของจากทางลูกค้า ถ้ามันเกิดเป็นรอยเป็นริ้วอะไรขึ้นมาเรายังสามารถ แก้ไขให้ท่านได้นะแต่ว่าก็ขอให้ลูกค้านำรถของท่านกลับมาให้เราแก้ไขแล้วกันนะผมจะไม่การันตีนะครับว่ามันอยู่กับรถได้ตลอดไปเพราะว่าการเกิดรอยเนี่ยมีหลายปัจจัยมีหลายสาเหตุมากเลยทีเดียวน้ำยาของเรานะครับ มีการปกป้องในระดับ 9H จริงนะครับแต่ก็ต้องอาศัยท่านเจ้าของด้วยนะครับเพื่อให้ดูแลรถเนี่ยได้อย่าง ดีที่สุดนะครับต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่คอยรับชมรับฟังและก็คอยปฏิบัติตาม การดูแลรถในแต่ละคันนะครับคันนี้นะครับเป็นหนึ่งคันนะครับที่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถนะครับ นี่ฮะตอนนี้เป็นเพียงขั้นตอนแรกนะครับที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับอีกขั้นตอนในวันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับทำให้รถมีความลื่นและเงาใสกว่านี้อีกนะครับจะบอกว่าความเงาใสเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกระหว่างขั้นตอนแรกกับขั้นตอนหลัง แต่รับรองว่า ถ้าลูกค้ากลับไปยิ้มทุกคนแน่นอน วันนี้มิคกี้ RPM Auto Detailing นะฮะต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกันโดยตลอดคิวต่อไปจะเป็นรถอะไรนะครับและพรุ่งนี้คันนี้ส่งเลยช่วงเย็นนะครับก็ช่วงบ่าย 3 บ่าย 4ก็มารับรถได้แล้ว ก็มารับเลยนะครับตามคิวไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นวันนี้มิคกี้ RPM ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ